สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้วันที่ 9 กันยายน 2567 นะครับ ตรงกับวันจันทร์นะครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้านะครับ สินค้าทำขึ้นจากเหล็กแหนบนะครับ ชุบแข็งจากบ่อน้ำมัน อันนี้เป็นมีดดาบ พ่อเลี้ยงทางเมืองเหนือนะครับ มีกาดใส่กาดให้ด้วยนะครับ ฝังหมุดให้เรียบร้อยครับ หอกสแตนเลส คมจะยาว 16 นิ้วนะครับ ยาว 16 นิ้วพอดีครับ คมครับ ด้ามเราจะยาว 10 นิ้วนะครับ ด้ามไม้ประดู่นะครับ ลมดำเป็นแบบเป็นลายเสือนะครับ ความกว้างนะครับ 2 นิ้วครึ่งนะครับ สัน 6 มิลครับ สันหนา 6 มิล กว้าง 2 นิ้วครึ่ง มาดูคมกันครับ ครับคมประมาณนี้นะครับ สนใจโทรมาได้นะครับ ไปไร่ไปสวนนะครับพกพาไปได้ครับ เรามีฝักท่อ PVC ให้นะครับ ครับ พกพาง่ายครับ ยาวรวมทั้งด้ามทั้ง ตัวมีดนะครับ 26 นิ้วครับ 26 นิ้วครึ่ง 68 เซนครับ ครับ จับสองมือได้ครับ ท่านใดสนใจ โทรมาเลยนะครับ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้นะครับ เรามีร่อง ทำร่องให้ด้วยนะครับ ทำร่องข้างให้ครับ สนใจโทรมาได้เลยครับ เดี๋ยวจะลง ราคาให้นะครับ ขอบคุณครับ